ชื่อกลุ่มทอผ้าไหมบ้านแกใหญ่ สมาชิกกลุ่มทอผ้าไหมแต่ก่อนมีประมาณ หกสิบ กว่าคน หกสิบหก หกสิบเจ็ด คน แต่ทุกวันนี้มีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นมาใหม่อีก สิบสี่ คนก็ประมาณ แปดสิบ กว่าคนค่ะ
บ้านแกใหญ่นะคะเป็นหมู่บ้านที่มีการทอผ้ามาช้านานนะคะแล้วก็มีการทอผ้าทุกชนิดของจังหวัดสุรินทร์แล้วในผ้าแต่ละผืนนะคะก็จะมีการแทรกเส้นใยตีเกลียวหรือที่เรียกว่าผ้ากระนิวหรือหางกระรอกเข้าไปด้วยนะคะซึ่งแต่โบราณกาลเนี่ยบ้านแกใหญ่เนี่ยก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่นะคะที่มีการตีเกลียวเส้นไหมเพื่อใช้ในการทอผ้าเหล่านี้แต่พอนานวันเข้าคนที่ตีเกลียวเนี่ยนะคะก็มีอายุมากขึ้นทำให้ปัจจุบันคนที่ตีเกลียวเนี่ยอายุประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีคนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้มีการตีเกลียวเพราะฉะนั้นก็จึงมีการไปจ้างชุมชนอื่นๆนะคะในการตีเกลียวเส้นไหมทำให้เรามองเห็นว่าปัญหาตรงนี้ถ้าทางชุมชนบ้านแกใหญ่สามารถที่จะสร้างเส้นใยตีเกลียวได้เองได้นะคะโดยที่ไม่ต้องไปจ้างคนอื่นก็จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้ค่ะ
คนแก่จะสอนว่าถ้างานนี้มันต้องสามครั้ง และเราเราเอาตัวนี้โยกเข้าไปในในมันเป็นเหล็กออกมายาวๆ โยกเข้าไปครั้งหนึ่งอันนี้มันก็ต้องสามครั้งก็โยกไปครั้งหนึ่ง ถึงเส้นมันจะเสมอลายจะเสมอแต่ก่อนลำบากทำยากตามโบราณใช้เวลานานและใช้แรงเยอะวันวันหนึ่งอะอย่างละใจไม่หมดก็มีบางทีก็ได้ครึ่งหนึ่ง ใจหนึ่งมันก็เยอะเนาะค่ะมันจะเป็นสองใจมาควบเป็นใจเดียวเป็นเส้นเดียว แล้วโยกอยู่แล้วก็เข็นอยู่ทั้งวัน
อันดับแรกเลยนะคะนวัตกรรมก็คือการใช้เครื่องตีเกลียวนะคะซึ่งเครื่องตีเกลียวเนี่ยเราก็จะต้องมีการปรับให้เข้ากับบริบทของหมู่บ้านเช่นว่าเป็นเครื่องตีเกลียวที่สามารถตีด้วยมือและตีด้วยเครื่องจักรในเครื่องเดียวได้เพราะว่าถ้าเกิดวันใดที่มีคนอยากจะเห็นการตีเกลียวแบบด้วยมือนะคะโดยไม่ต้องใช้เครื่องจักรก็สามารถปรับใช้ได้เลยทันที
มันก็ช่วยว่าได้ได้มาแล้วก็ทำเร็วขึ้นสะดวกขึ้น แล้วก็จะได้ให้สมาชิกเอามาสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันทำ
เบาแรงเป็นครึ่งเลยค่ะเกินครึ่งด้วยซ้ำไป ที่ว่าหลังจากว่าแต่ก่อนเราไม่ได้อย่าง ใจหนึ่งนี่ไม่เสร็จใช่ไหมเขาเรียกเป็นใจพอมันสองมันสองใจแหละแต่เรียกใจเดียว แต่ทุกวันนี้ได้เป็นกิโลเลยค่ะ
เส้นใยตีเกลียวที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นเส้นใยสามเส้นนะคะย้อมจากสีธรรมชาติโดยแต่ละสีเนี่ยจะมีเป็นสีตัวแทนจากประจำหมู่ที่มีการทอผ้าในตำบลแกใหญ่ก็คือหมู่หนึ่งหมู่สิบหมู่สิบสองหมู่หนึ่งเนี่ยจะย้อมจากครั่งนะคะครั่งอ่อนไปออกมาเป็นสีชมพูหมู่สิบเนี่ยค่ะจะเป็นสีเหลืองคือย้อมจากประโหดนะคะและหมู่สิบสองนี้ย้อมจากประโหดลงโคนนะคะให้เป็นสีเหลืองทองพอเราตีเกลียวได้เส้นใยตีเกลียวเส้นใหม่นะคะเป็นตีเกลียวเส้นสามเส้นนี้เราก็มาทอในลายประจำหมู่บ้านนะคะที่เป็นลายอัตลักษณ์แกใหญ่นะคะชื่อว่าลายโฮปนะแกใหญ่ แล้วในโฮปนะแกใหญ่นี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยลายแม่หลักนะคะลายแม่หลักนี้จะดึงมาจากลายสิมโบราณขึ้นเป็นโบราณสถานของกรมศิลปากรเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีกำแพงเมืองชั้นในนะคะอยู่ในสิมโบราณนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีลายซึ่งเป็นลายลายหลักอีกอันหนึ่งก็คือลายดอกสแกซึ่งดอกสแกนี้โบราณเขาเรียกว่าดอกสังแกเป็นลายประจำของหมู่บ้านตำบลแกใหญ่ค่ะ
อย่างตีเกลียวนี้เราก็จะเอาทั้งสามสี่สามหมู่มารวมกันเหมือนเหมือนกับว่าเรารวมพลังรวมความสามัคคีเข้ามาอยู่ในตัวผ้านี้ทั้งอาจารย์ที่ท่านออกแบบให้ทั้งชาวบ้านทั้งสามหมู่นี่แหละค่ะคือระดมมารวมอยู่ในลายผ้านี้มันเหมือนกับประมาณว่าความสามัคคีมันมารวมอยู่ในลายผ้าเดียวกันตรงนี้
เราจะให้นวัตกร เป็นผู้ฝึกหัดการตีเกลียวจากเครื่องมือที่เราให้ไปซึ่งก็สามารถตีเกลียวเส้นใยสามเส้นออกมาได้นะคะแล้วก็มีการย้อมสีธรรมชาตินะคะซึ่งเป็นหัวใจหลักของการส่งตรวจผ้านกยูงนะคะซึ่งทางกลุ่มแกใหญ่ก็ได้ผ้ายูงทองแล้วด้วย เสร็จแล้วก็ในเรื่องของลายอัตลักษณ์ประจำตำบลแกใหญ่เนี่ยทางโครงการวิจัยก็มีการแกะลายแล้วก็ให้ทางนวัตกรเนี่ยไปมัดลายแล้วก็ทอเป็นผืนผ้าค่ะ สิ่งที่ได้ก็คือจะได้มีการสืบสานในเรื่องของการทอผ้านะคะโดยที่มีนักวิจัยแล้วก็ทางแหล่งทุนก็คือบปทเนี่ยร่วมมือกันนะคะโดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินจ้างชุมชนอื่นนะคะแล้วก็อนาคตก็คือทางกลุ่มใหญ่จะเป็นผู้รับจ้างเองในการตีเกลียวเส้นใยรวมถึงการย้อมสีธรรมชาติแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือลายตำบลแกใหญ่นี้ก็จะได้มีการถูกสนับสนุนโดย ทาง ผู้ที่มีส่วนได้เสียในในชุมชนเช่นว่าอบต.ข้าราชการนะคะในการสั่งซื้อผ้าของลายตำบลแกใหญ่ซึ่งก่อให้เกิดรายได้นะคะให้กับชุมชนแกใหญ่ค่ะ
ค่ะตอนนี้ตีเกลียวได้แล้วประมาณหกกิโลค่ะแล้วก็เอามาทอเป็นผืนผ้าได้แล้ว ห้าสิบเมตรค่ะโดยจาก ทางอบต.ได้สั่ง สั่งจองสั่งทอมาแล้วค่ะ ก็อยากจะบอก ขอบคุณหน่วยงานที่ท่านสนับสนุนมาค่ะที่ได้มาช่วยให้สมาชิกให้กลุ่มมีอาชีพแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้น